เวลาที่คนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการ แล้วต้องการที่จะดึงเงินออกจากกิจการมาในส่วนของส่วนตัว คำถามที่ครูเจอเยอะมากเลยก็จะถามว่าควรจะตั้งเงินเดือนตัวเองเท่าไหร่ หรือควรจะดึงรายได้ออกมาเป็นประเภทไหน ควรจะดึงเงินออกจากบริษัทยังไง คำถามมันจะเป็นคำถามแบบนี้ตลอดเจอเยอะมากเลย นะคะครูบอกแบบนี้นะ อันนี้สอนไปแล้วด้วยนะคุณทำง่ายๆเลยไปทำ Excel รายรับรายจ่ายสินทรัพย์หนี้สินเป้าหมายนะคะพอทำในส่วนนั้นแล้วอะเราจะเห็นแล้วว่า เราอะควรที่จะดึงเงินมาเท่าไหร่ step แรกเพื่อ cover ค่าใช้จ่าย ของตัวเองและครอบครัวนะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าดึงออกมา5ล้านบาท เพื่อ cover รายจ่ายในส่วนของ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะทั้งตัวเองทั้งลูกทั้งภรรยานะคะ5ล้านบาท แต่พอคุณเอาตัวเลขเนี้ยลองไปทำแผนเช่นคุณมีเป้าหมายเพื่อการเกษียณ คุณมีเป้าหมายเพื่อการศึกษาลูกผลปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องดึงเงินออกมาทุกปีเลยปีละ10ล้านบาท เพราะว่าเป็นในส่วนของการ cover รายจ่ายเนี่ย5ล้านแล้วอีก5ล้านเนี่ยเป็นการตอบโจทย์เป้าหมายส่วนตัวครอบครัวเกษียณลูก ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วอ่ะคุณจะต้องหลุดเรื่องภาษีไปละคุณจะต้องไม่ได้คิดว่า เฮ้ยทำยังไงดีเราจะต้องตั้งเงินเดือนให้น้อยที่สุดเพื่อให้เสียภาษีน้อยอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดละกับหัวกับหางกลายเป็นว่าคุณต้องมาแฟกก่อนว่าในความเป็นจริงอ่ะคุณต้องดึงเงินออกจากบริษัทเท่าไหร่เพื่อมาบริหาร ค่าใช้จ่ายส่วนตัวและเป้าหมายส่วนตัวและครอบครัวสมมุติว่าตีที่10ล้านแล้วคุณค่อยตั้งกลับเป็นเป้าของบริษัท ว่าถ้าเกิดคุณอยากดึงเงินออกจากบริษัท10ล้าน และสมมุติว่าในบริษัทคุณน่ะ ต้องมีเงินหมุนเวียนลงทุนอีก5ล้าน แสดงว่าคุณน่ะจะต้องตีว่าบริษัทน่ะต้องทำกำไรสุทธิ ที่15ล้าน คุณก็ต้องไปดู margin บริษัทว่า margin บริษัทอ่ะ เท่าไหร่ คุณก็ต้องตีกลับไปเป็นรายได้คุณก็ต้องคุมค่าใช้จ่าย อันนี้เห็นภาพนะจริงๆมันเริ่มจากแบบเนี้ยแล้วตีกลับ ทีนี้ภาษีมันจะมา ตรงปลาย มันมาปลายทาง พอเวลาที่คุณเห็นแล้วว่าคุณจะต้องดึงเงินออกมา10ล้านเพื่อมา cover ค่าใช้จ่ายเป้าหมายส่วนตัวครอบครัวแล้วคุณถึงมาบริหารว่า10ล้านที่จะดึงจากบริษัทเนี่ยควรจะดึงมาในรูปแบบไหน เพื่อให้เสียภาษี เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้ไม่เสียแต่เสียอย่างเหมาะสมและถูกต้อง
ฝากติดตามด้วยนะคะ